สบายดีพี่น้องป้องฝ่าย
สบายดีพี่น้องพี่น้องวัสุขุสุคน
จ้า
เมื่อนี้กับพบกับเจออลอเซคนเก่าคนเดิมพี่น้องสาวผู้ไทยฮีส้มพี่น้อง
เสียใจเรื่องไม่ส้มพอดีพองามค่ะ
อ่าเมื่อนี้เจออก็จะมาพาพี่น้องมาเบิงเจต้องใสเห็ด
โอ้มึงกินข้าวสิก่อน
อ่าน้ำพริกพี่น้อง หรือว่าว่าผู้ไทยว่า
เฮ้ยยาคนเยอะไป
เอ็ดเจลพี่น้องเอ็ดเจล
เจียวกบ
เจลกบพี่น้องเอ้ยสิเอ็ดเจลกบสู่กิน เจลกบ อ่าวัตถุดิบที่การนำใส่ของมื้อนี้ก็คือมี
มีข้าวแรกจะมาเอาในคิดบ้านอูนี่
กบ นะแล้วก็
กระเทียม
กระเทียม
โอเคยังไม่ได้เอามาเอามาเฮ้ยพริกก็ยังไม่เอามาพริกได้กับไปเอามาเฮ้ย
กระเทียมแล้วก็ ข่า
พริกกับแบบมาเฮ้ยพริกแห้ง
แล้วก็โฮซักเสือพี่น้องโฮซักเสือนี่มาเบิ่งนำกันว่าแจ่วกบสิแซ่บส่ำใดขั้นตอนแรกของเพิ่นก็แม่นเพิ่นจะคั่วกระเทียมนะพี่น้อง คั่วกระเทียมนี่ต้องคั่วทางกาบบ่เอ่ย
จ้าแล้วก็มาแกะสิจ้าก็รอบๆมันก็สุกก่อนสิจ้ามันไหม้ก่อนไม่สุกไม่หอม
เออ โอ้ อันนี้แม่นสูตรของเพิ่นพี่น้อง ในการคั่วกระเทียมนี่แม่นเพิ่นจะคั่วทั้งกาบเลย ถ้าแกะกาบมันออกแล้วมันจะไหม้ก่อนสุก
มันก็ไม่หอมด้วย
มันก็บ่หอม
ผักอะไร
หลังจากที่เพิ่นคั่วแล้วเพิ่นจะมาให้แกะออก แกะพี่น้อง
ว้าว
หอมพี่น้องหอมสุกแล้ว
อืม
ขั่วหอมสุกพอดี
อืม
ต่อไปก็จะได้ขั่วหัวข่าต่อพี่น้อง
เทลงเทลง
อ่าตอนนี้พักไว้ก่อน
เอาชุบจดใหม่โอ
พักไว้ให้มันเย็นก่อนพี่น้อง
้ยตัวตัวมันห่อนฝามาใส่หนาอ้วกไม่ได้เรื่องเลย
อ้าว
ลงไปห้าสิทอนก็หัวขานี่ก็หอม
ต่อไปก็ขั่วหัวข่าพี่น้อง
จวดจวด
ข่าหั่นหั่นเป็น อันนี้แล้วก็เอาไปคั่วพี่น้อง
อันเป็นอันนี้มา
หั่นเป็นแว่น หั่นเป็นอันนี้หั่นเป็นแว่น
คันที่ว่าคันที่ว่าคันที่ว่าหั่นเป็นอันอันลูกเต้ากับมันบ่ใส่เพราะว่า
เออหั่นเป็นแว่นแว่นแล้วก็มาคั่วคั่วให้สุกคั่วให้แห้งคือกันพี่น้อง แล้วก็มาตำร่วมกันหาเบิ่งพี่น้องเอามาสิแซ่บส่ำใด คนบ่มีค่าต้องกินค่าหลายๆ
เนี่ยนะ
อืม
เห็นแต่โควิด
อืมเห็ดเจียบองต้านโควิด
บ้ามาคือลำมารีเขาว่าจำไม่ได้
ตำเบิ่ง
ลำจำไม่ได้ค่ะยังวะ
เอาจากช่วงจากตอนก็ได้
หยิบปากกาขึ้นมาจำเขียนเป็นกอลัมน์ลงกระดาษวาดอักษรย่อๆกอลัมน์ได้สู่อละใส่ฟัง
เออนั่นดิ
โอ้ยม่วน
นับตั้งแต่เริ่มตั้งเข้ามาอยู่ในเรือนจับไว้อ้าวยังได้หรือย้ำ
นี่ต้องเอาเรือนจำด้วย
เอากะยาและหล่ำมัน
อืม
อันซ้อนข้าวหล่ำ
อยากแม่นกรรมหรือเว้นได้สนองเฮาเนอเพื่อน คิดถึงเฮือนคิดถึงบ้านสวนครัวและงัวให้
น้ออ๋อละไส้เอ้ยมันคือจะมีว่า
คิดน้ำเป็ดน้ำไก่คิดน้ำลูกหน่อยหน่อยผัวข่อยอยู่จังใด พอละ
เอาหล่ำต่อ
จำไม่ได้
เนี่ยเธอเพิ่นอย่าให้เพิ่นว่าผู้คิดน้ำโพหน่อยๆเพิ่นอย่าให้เพิ่นจะต่อไป
โซ
<laughs>
นั่น
ตายแล้วนะจำไม่ได้อันนี้เลย
เพิ่นจะไม่มีต่อนะ
จำไม่ได้อันหลับไม่ติดต่อกันหลับไม่ได้ แต่ว่าหลับยาวๆหลับเฮ้ย
เจทองไซเพิ่น เจทองไซเพิ่นเป็นนักฮ้องประจำหมู่บ้านเด้อพี่น้อง
อืมแต่แท้แล้ว
เพิ่นฮ้องเพลงม่วนได หลังจากที่ว่าข่าเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเราก็ต้องเอาหัวสิงไคหรือว่าหัวซักเซอร์นี่ลงไปเติมอีกพี่น้อง
เอาอีลาพันนี้นะเอาตัวนี้นะมา
มันจะได้สุกพร้อมกัน
อบสมุนไพรให้กูได้ในอ่านมาหากูได้
อันนี้นะ
หอมได้มีแห้งค่ะ
ได้หับสมุนไพรพร้อมบ่ได้หับกินสมุนไพร
พอที่ไข่ขวดต่อขวดให้มันสุกๆใส่กันแล้วก็เอามาตำยี่ใส่กัน
กำว่าตำขยี้บดลงไปด้วยสาก
อืม
อันบักใหญ่
คันคันบดแล้วมันก็มีแสบอันนี้ได้พวกขาตำน้ำมันแร่ใช่ปะมาแร่
เออขนาดสู้หาไปปั้นอันนั้นมีเสียงบ่
ตำน้ำมันแสบปั้นอย่าแสบนะปั้น เอ๊ะสลัด ลงมาพริกต่อแบบ
สุกอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่ขั่วข่ากับหัวสิงไคสุกแล้ว ก็จะได้เอามาบดเอามาตำเอามาโขกพี่น้อง
บ่ได้บดเราตำด้วยมือเองนี่แหละบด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 แสบ
เอามาโขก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 อุ้ยหอมไหม
ลง หอม เฮ้ยเอาลงไปลงไป
อยากได้อันนั้นซ้ำหอมแล้ว
แล้วใช้โคกใส่โคกใส่โคกใส่คั่วพริก
จ้า
มามากินได้เพิ่มมาเลย คั่วพริกเสร็จแล้วก็ทอด
ต่อไปก็เป็นการคั่วพริกมาใส่พี่น้อง
เนี่ย
โอ้ยเตรียมอัดดังมาเด้อเตรียมอัดดังมาเด้ออีถือกันก็มาเตียว เออใครจะถล่มเพ้อ
นี่
ไอ้นั่นโคมาเตียวไอ้ จ่ามาซ้ำหมู่บ้านคุณ
นั่นได้เขาเขาเสือได้เสือ คือพ่อมามันเกิดเบิดได้
ไม่แล้ว
จ้าไม่อะ ไม่ไหวแท้
มันมอด
ไปแรง
มาแล้วนะขอใจว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ปิดอารมณ์ ปิดอารมณ์นั่น ไว้ หมอกก็ไว้ได้ละหมอกเนาะ เอาขนมไปเลยอ่ะขนมไปเลยอ่ะ
พริก พริกมาลือสี
แม่ได้หมด
ก็แล้ว ไฟแห้งหมด
จ้า
ไฟไม่แห้งน้ำมันหอมได้นี่พริกก็ใส่แล้วได้นี่ เป็นอะไรได้แบบพริกนะ
เอ้ย เอาไปจับฮูรูปอ่ะ
เอาพริกไข่เจียวมีเหม็นก้นได้นี่นะ
แตกตื่นกันพี่น้อง
ไปแก้ออกนะ
ขัวพริก
มีแม่ที่ไป
เอ้ยมันแล้วทำมันหมาคือทางนี้เลยลงมา
<laughs> มันอู้เข้าไปปะ
เรียกไปแกงก่อน
เขาก็จะขักแต่นะ
จากที่ว่าขัวพริกมาใส่กันจะได้บดใส่กันพี่น้อง
โอ้โห
โขกจนแหลก
ไปเบิ้งป้อง
สุดแตก อยู่ฝึกแค่น้องเบิร์มาสู้ ต่ำกว่าจะเสร็จนานนะจ๊ะตั้งให้อีกคันนึงเอาไว้เอาลงที่ใจน้อง อยากจะไปก่อนนั่นแหละ
พยา
อีกก้อนหนึ่งเอาไปแห้งไปบ้าน
ต่อไปก็จะทอดกบใส่พี่น้อง ทอดกบแห้งๆแล้วก็มาตำใส่กันมาโขกใส่กันพี่น้อง
อีโดนัทเป็นยังไง
นี่แล้ว อะไรแต่ซื้อขนมก็ดิ อีโดนัทอีโดนัทถือขนมมาแล้ว
แจวบองกบน้อย
มันไป
ตัดหัวเรียบร้อย
นี่นะอีโดนัทนะ โอ้มันก็ห้ามทางไปคุณ แม่ตีไพ่จนห้าครึ่ง
แล้วเอาตัวนอกไปแล้วจะการหลด
แต่ให้อีก
ยา
ไม่ก้อนหนึ่งไป อีกก้อนหนึ่งนะก้อนนั้นแบบ
เดี๋ยว
มาโดด เสื้อ
ท้องมันหนาวอ่ะเสื้อเกิบอ่ะ
เสื้อหมา
ลงแล้วก็
นี่เรื่องพวกมันหมักนะ
เจ้ายิงว่ะ
หมักเออกูนี่
เนาะ
มันแล้ว
หอนหอนหอนแต่มันเอาคน
ให้เห็นได้พัดลมที่นะ
เอาคน
พัดลมนั้นมันบังไว้ผู้เดียววันหวานเรา บังพัดลมไว้ผู้เดียวกับเป็น
เอามาจ่องนะ
อะไรแบบว่าเออกูอะไรอยู่ผู้เดียวจะได้มันร้อนนะ
น้องแสบ
ทอดกบสักกัน เตรียมแลนสักกัน
นี่แล้วกูเลยมันแล้วกูก็จะเลยมีที่จ่ายคอยลงก็ได้เนาะโอ้ มันดี สั่งให้เอาหือเอาหือเอาหือเลย
ยาก
จ้าจ้า เจ้ามันตาไว้
เอามือหลังนะแม่ขอยาหมาหน้าเจ้าโฟงเจ็บแล้ว เจ็บแล้วเอาที่โมที่โม
นำมาแล้วมาเลยจ้ะ เสื้อสดเลย
ยังนั่นน่ะ อยู่ในอีคิงอีคิงเอาไว้แน่กูมีจักเบอร์กู ฮะ ว้าว คนเมื่อวัน
ทอดกบสุกแล้วพี่น้อง
เอาเบอร์กูนะเฮ้ย
ก็จะได้มาใส่น้ำกันอีกก็จะได้โคก
ตู้นะ
เมื่อคือมีเมื่อคือมีเรื่องถ้าหัวกบ
กันเข้าไปอีก
โอ้ยเลิง
นะ
แอมแตม
อะไรแล้วจ้าน้อย
แอมแตมจะพี่น้องแอมแตม
หอมกบน้อยพี่น้องกบน้อยเป็นตะแซ่บกระดูกอ่อนๆ
ไม่อยากไปอันนี้ไปทอด
ให้กินน้ำแน่
เทวดา
ให้กินน้ำแน่
กินน้ำแน่ สัมภาษณ์แล้ว
เยอะบอ
ให้กินน้ำแน่น้อยหนึ่ง
ได้แบบนี้มันต้อง
กินกบนี้
แมน
อย่ากินห้ามาเลยกิน
เดี๋ยวเขากินน้ำมันชี้น้อยเดี๋ยว
ส่ง
อันนั้นก่อน
เขากินน้ำชี้น้อย
นะเปิ้ล
เธอกินไปตัวหนึ่ง
อย่าห้าโทรศัพท์ค่ะ
มาตำซอยแน่
แม่นี่เบิ้งนะเอ้ยนี่เอ้ยให้น้องเบิ้งหนังไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่
เพื่อแดกเป็นละต่ำเพื่อหอดนะ หอดแล้วเข้าไปมันหอดนะ
เอ้ยเบิ้งหนังให้น้องเบิ้งหนังไม่ที่
นั่งนั่งนั่งลง
จะได้โขกกันไปเรื่อยๆพี่น้อง
เป็นแต่แสบอะไรอะเหรอ
เออไอ้มันปูเลยแล้วไอ้มันปูคอ
ลักษณะตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง
เอ้ยมันปูเอ้ยมันปูเลยแล้ว เออมีเธอเบิ้งโทรศัพท์เอ้ยเหรอเฮ้ยโอ้ยไอ้เบิ้งโทรศัพท์เอ้ยไปนี่นะ
กำลังจะแหลก
ไปเบิ้งโทรศัพท์เอ้ยนั่นเธอโทรศัพท์เนี่ย ไป
น้ำตาลก็แล้วเอาแม่ น้ำปลาร้า
โอ้ยอีหมีเงินมาดินน้ำเฮ้ยเนาะ
สุดท้ายว่าวันนี้
น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก ไปเบิ้ง
หอมพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือขัวน้ำปลาแดกใส่ใบมะกรูดใส่พี่น้อง ปลาแดกตอน หอม
ประแดกว่ามันจะ
ปอตวัดหูดังไหมวะ
เอ๊ะแถวมักหน้าไปพอดีมักปลาร้า
หมักเอ้ยเขาหยอม
ยาม
เก้าอยู่ว่าเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวค่อยทำละแล้วจะได้ปีตัวหน้าจะต่ำโตหน้า
เป็นตาแซ่บให้พี่น้อง
จากแล้วก็เสร็จแล้วประเดกเซอร์
แล้วกดเบิ้ง
ไม่ยาแนวไม่ไม่ยาแนวต่อมาต่ำใกล้จะเสร็จแล้วโอ้ยยังไม่เลย
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง
รสชาติ
ความเหนียว อดใจรออีกจักหน่อยพี่น้องจักหน่อยก็ได้ซีม จักหน่อยพี่น้องจะได้ซีมไปพร้อมๆกัน
เยอะมากิน
มาพี่น้องหลังจากที่ว่าตำแจวแล้วสำเร็จแล้วก็สิมาซีมแจวกับเจทองใสเจแสงมื้อนี้มาสิแซ่บสำใดพี่น้อง
ลวกผักกาดหิน
เมียน ลวกผักกาดหินเอาเอ้ยมันคือของผักกาดหิน
อ้าวมันหินเลยกินแล้วมันแห้งดำ
เออผักกาดผักกาดวาซาบิพี่น้องผักกาดวาซาบิ
มันแห้งดำ นี่ตุ้ยก็เด้อ
เห็ดเร็วๆใหม่ๆพี่น้อง ผักสดๆพี่น้อง
มา
ถ้าเราเป็นไอ
มาลงยูทูบ
เอาทอด
ข้าวเหนียว
นะคะพี่นะ
ฮ้อนๆ
วิ
มามามาพี่มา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 
กินไม่ดี กิน
มามาพี่น้องมามา
กินเล็กจะแถวนี้ นี่ได้คืนมางอกงอก มาในเนี่ย
ครับครับครับ
แล้ว
ต้มมาจาก
เออต้มน้ำมันแล้วไหนอันน้ำใช้อันนึ่งอันหนอนนี่ก็ได้หรือชิน
ครับครับพี่น้องครับ
กดน้ำขึ้นข้างนอกน้ำอย่างไรอยู่อ่ะ
ติดไอ้ร้อยมันแก่
ครับถ้าแบบว่า
มาแล้วแม่แม่เขาเรียกอีกอ่ะ
มาป้ามาเยอะป้า
เสียก่อน บ้านมันยังมืด
แบบเนาะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะใส่ไอ้นี่ดีนี่กันได้ไหมต้มในน้ำ
จะเอาอีกเนาะ
บายละ
เอาอีก
หาป่าไม่มาตาเอ่ยบ้านนี้
มันปิดแล้วกล้องเหรอ
นะ
ปิดไหม
ไปไปไปมา
ยิงเหี้ยว่า
จะมืออะไร
อืมเดี๋ยวหมู
แต่แซ่ยิงเหี้ยว่า
ครับครับครับ
เหยียบแชบเหยียบแชบ
เป็นอ่ะเดี๋ยวก็ก็แต่พูดแล้วนะจ่ายเองนะ
จะได้จับพี่เหลือ
เดี๋ยวแป๊บนึง ก็ ไปแก้ว
อันอันเด้อีอันเด้
แซ่บแบบถึงมุกถึงใจ ป้ามาทางนี้เอ็มมันจะเห็นกล้องปะ แซ่บหลายพี่น้อง
เอาหอนนอน
ข้าวฮ้อนๆกับแจว ลวกผัก พี่น้อง อ่ะ แซ่บหลาย มาฮอนี้กะ ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะพี่น้องเนาะ เจออขอขอบคุณขอบใจหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาส้มแล้วก็เข้ามาติดตามให้เจออ
บี
ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปสักนี้สักก่อนไปแล้วกับเจทองใสไปแล้วบ๊ายบายสบายดี
เดี๋ยว